ครับ บรรยากาศเยี่ยมมากเลยครับ ครับวัดอินทราสุการามครับ บรรยากาศเยี่ยมมากครับต้นไม้ครับ สมบูรณ์ดีมากครับ ก็เป็นศาลารับรองครับศาลาอาติสโยครับ เดินทางไกลๆมาครับ คันตุกะครับรับที่นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ ต้นไม้เย็นๆครับ ลมเย็นดีมากครับตอนเช้าครับ ดูท่าทีฝนไม่น่าจะมาง่ายครับ มันจะอีกนานเลยครับว่าจะตกครับ นี่ หว่านข้าวครับที่เขียวๆนั่นเป็นหญ้าครับ เขาไม่งอกครับเนื่องจากหว่านปุ๊บฝนตกทับเลยครับเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ขนาดหว่านเป็นผงๆครับเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยครับ เริ่มงอกมาเรื่อยๆครับ เนี่ยทำโตไปพอดีเลยครับประมาณนี้นี่โล่งๆอย่างนี้ครับ แต่ตรงนู้นครับจะเป็นหญ้า เขียวชอุ่มเลยครับหญ้าเกินครึ่งครับ ลึกๆไปนู่นเลยครับติดถนนข้างนู้นครับ นาของญาติโยมเขาครับเอามาถ่ายภาพสวยๆชมครับ เนี่ยดูแล้วเย็นตาดีครับ สบายตาดีครับเย็นตาดีครับถ้าเห็นอะไรเขียวๆครับ นี่ครับก็เป็นศาลาพัก อาคารตะกะครับ มีงานมีการครับเข้าไปข้างในเลยครับ โอ้เยี่ยมมากครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ เขียวๆครับต้นไม้ใหญ่ๆครับ ต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับ โอ้นี่ก็พระเอกของเราครับนี่ เคยผ่านหน้าผ่านตามานานแล้วครับ เราเอาการเลยครับเนี่ย ไปอยู่ทุ่งนามา2 ปีครับเนี่ยเพิ่งจะกลับมาครับ ไปทางไหนนู่นก็เป็นวัดครับ นู่นก็เป็นศูนย์เด็กครับ ตรงไปนู่นครับ ศูนย์เด็กวัดอินทราสุการามครับ เห็นหลังคาเขียวๆครับด้านนู้นครับ นั่นครับ มุมหนึ่งครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ภายในวัดครับ นะครับด้านนู้นครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่สุขตาครับที่หญ้าเขียวๆครับ ดูแล้วในตามีความสุขสดชื่นครับ เขียวเลยครับ หญ้าครับ มีข้าวแค่ 10% ของพื้นที่ครับนอกนั้นหญ้าทั้งหมดครับ 90% ครับหญ้า ไม่เป็นไรครับเจ้าของเขามีรถไถครับ เขาจะทำใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะเอาอย่างนี้ก็แล้วแต่เขาครับต้นทุนก็มีพอครับ โอ่งโบราณครับเนี่ยกลายเป็นโอ่งโบราณไปแล้วครับ หมดสมัยใช้ก็เลยเอามากองกันไว้ครับ นี่ก็ถนนเลี่ยงวัดครับข้างกำแพงครับ ครับเจดีย์ครับ กลางตรงนู้นครับ งามครับ นี่ครับ ช่องโหว่ให้ถ่ายภาพอย่างสวยงามเลยครับ ครับ เจดีย์ หลวงปู่เจียมอติสโยครับ ช่องนี้ครับ สวยงามมากครับ